เหมือนปลาจะไม่ ไม่รู้สึกว่าโดนกระสุนนะครับ ตัวนี้อาจจะพลาด เดี๋ยวไงดูดูอีกทีนึงพี่พี่เบิ้งมือแน่นี่เด็เด็กพี่พี่พี่ยอดหญ้าตัวนี้พี่ เห็นบ่ยอดหญ้านี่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 อยู่ขวามือเจ้านี่ยอดหญ้านี่ บอบอ เออยอดหญ้าฟู่น้ำพี่มาอีกเออเลี้ยวขวามาอีกเออซี่เบิ้งเอาไพ่ซี่เบิ้งหันทั้งหลังทั้งหลังอีกซื้อนาเท่าแดงพี่ เออเออพี่ละ มันมันลงไปใต้หญ้าตัวนั้นละเออ แถวแถวนั่นล่ะจักถือบ่ถือสำดอกมันมันลอยเป็นเป็นคือกันก็บ่ถือปืนนี่แต่ว่ามัน จมแห้ง เนี่ยซื้อตีนเจ้าเนี่ยละโลดแล้วก็เดินเดินหนามาโลด เคลื่อนมาอีก เดี๋ยวลงหมองเก้าอะไรแล้วก็เคลื่อนมาทั้งหนาอีกไอ้ก็ว่ามันบ่ตายดอกคือแต่ว่ามันซักลงหัน ซักแล้วก็มิดไปเลยนะ บ่เห็นมันบ่ เขาจะสักก็เดินเดินหนามาอีกจักหน่อย มองจะลงนี่เดินเดินหนามาหาลวดพี่อีกมาอีกประมาณจักว่าสองว่าเบิ่งไอ้วันบ่บ่ตายดอกคือมุดเบิ่งซื่อๆหามันถือเสียดายมันเพราะว่ามันลงไปแล้วมันมิดจิรีนะเอายุดยุดยุดเออเออลงซื้อหันละแล้วก็งมงมมาเรื่อยๆหามันอยู่หัน เออนะทั่วทั่วโลดหาทั่วทั่วโลดหามันอยู่แถวนั้น พี่แดงออกออกมานอกพี่ร่องมึงมึงแดงหาไอ้หลงหม่อง พี่นะแดงยอดยอดแหนตัวนอกพี่ บ่บ่เขาไปไหนไปไหนหรอกฮัมหาไอ้หลงหาหามันอยู่ยอดแหนนอกพี่ผู้จักบ่บ่นี่นี่ยอดแหนนอกเอออยู่อยู่อยู่ขวามือขวามือนี่ยอดแหนนี่ หามันอยู่ใต้ยอดแหนตัวนี้ผู้จักหาไอ้หลงหม่องนะอยู่อยู่ซื้อนาอีมนอีมนพุ่นคลิปนี้มนฤดีก็นั่งเรือมานะครับมาช่วยงมปลาชะโดด้วย เป็นภาพอีกหนึ่งความล้มเหลวนะครับ ในการ ล่าชะโดของเป็ดนักล่านะครับ สังเกตนะครับใต้ กอกระจับ เป็ดนักล่ายิงอยู่ตรงโน้นนะครับ ห่างไปประมาณสักสิบห้าเมตร แล้วก็ ชะโดมา อืดอยู่ตรงนี้นะครับโอ้ตัวนี้ใหญ่นะครับ น่าจะมีสามโลกว่า โอ้เนี่ย แกมางับไอ้นี่อยู่นี่ แกมางับลากกอกระจับอยู่ตรงเนี้ย รอยกระสุน เดี๋ยวไปดูรอยกระสุนกัน เมื่อวาน ขึ้นเขาทั้งวัน วันนี้เพิ่งลงมาดู ปรากฏว่า แอ่งแมงอยู่เนี่ย ชะโดเนี่ยถ้าถ้ายิงเจ็บหรือว่ามันเคลื่อนจากจุดเดิมที่เรายิงมันจะเห็นฟองอากาศ ขึ้นมาเล็กๆเล็กๆ แต่ว่าตัวเนี้ยแกมาซุ่มอยู่ใต้กอกระจับ หนาๆแบบเนี้ยผมเลยสังเกตไม่เห็นนะครับ โอ้น่าเสียดายมาก เนี่ยเป็น เป็นรูกระสุนขาเข้านะครับ แล้วก็ ทะลุมาอีกด้านหนึ่งโอ้จริงๆชะโดตัวเนี้ย โดนหนักมากนะ นี่ครับเข้าฝั่งนี้ แล้วก็ทะลุมาอีกด้านหนึ่งแต่ว่าปลาไม่ตาย ตัวนี้น่าจะมี มีสามโลบวกถึงสี่โลเลยนะ มลดีก็มาด้วย แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร ก็น่าจะทำปลาร้าได้ครับ เป็นอีกหนึ่งความล้มเหลวนะครับในการล่าของเป็ดนักล่า ปีนี้ตัวที่สองแล้วนะครับ ยิงปลาแรดไปตัวหนึ่งงมหาไม่เจอ ตัวนี้เป็นชะโดไซส์ใหญ่ด้วย ดูสิมลดียังพอกินได้ไหมทำปลาร้าเนาะมลดีเนาะ โอเคครับ คลิปนี้รวมรวมความผิดพลาดครับผม ลืมเอาลูกปืนเข้าครับ โอ้ ชะโดมาคู่ เลือกยิงตัวเมียก่อน แต่ว่าลืมเอาลูกปืนเข้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้มือใหม่แก้มือใหม่ ความผิดพลาดของเป็ดนักล่าเองครับ ลืมเอาลูกปืนใส่ ก็ ฝากกดติดตามเป็ดนักล่าด้วยนะครับ ยิงไม่ค่อยพลาด แต่มาพลาดอีตอนที่ว่าไม่ได้ใส่ลูกปืนนี่แหละครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ